เมนูข้าวผัดไข่โบราณสีเข้มๆแบบนี้มีใครเคยกินบ้างไหมคะ เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดู สวัสดีค่ะ เจอกันตี 5ที่บ้านโคกหนองนา วันนี้ไม่มีกาแฟกินนะคะ ก็เลยชวนพ่อบ้านไปเซเว่น พี่ลูกชิ้นถือว่าเป็นแฟนตัวยงของเซเว่นเลยนะคะ ตั้งแต่มีเซเว่นมาเปิดในหมู่บ้านเนี่ยก็ไปแทบทุกวัน ด้วยความที่เราต้องทำอาหารเช้าทุกมื้อบางทีทำงานเพลินก็ลืมซื้อวัตถุดิบก็มีเซเว่นเนี่ยแหละค่ะที่มีทั้งผักแล้วก็เนื้อสัตว์ ผักที่เราใช้ทำอาหารในมื้อนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นหมดเลยนะคะ มีผักคะน้าต้นหอมผักชีแล้วก็มะเขือเทศ วันนี้จะทำเป็นเมนูข้าวผัดไข่โบราณนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ทำให้กินบ่อย แล้วก็ร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านเขาก็จะทำข้าวผัดแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นรสชาติที่คุ้นชินพี่ลูกชิ้นก็เลยชอบ เดี๋ยวเช้านี้จะทำให้พ่อบ้านชิมนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะชอบกินไหม อันดับแรกก็จะต้องเอาหัวหอมไปเจียวกับน้ำมันก่อนที่จริงต้องใช้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แต่เราไม่มีก็เลยใช้เป็นหอมแขกก็เอาเนื้อสัตว์ลงไปผัดให้สุกแหวกตรงกลางนิดนึงจะได้ตอกไข่ลงไปวันนี้ใช้ไข่เป็ดทั้งหมด3ฟอง ผักที่ใส่ในข้าวผัดมีหลักๆอยู่2อย่างก็คือผักคะน้าแล้วก็มะเขือเทศ การปรุงรสก็ตามชอบเลยมีซอสอะไรสามารถใส่ได้หมดน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำมันหอย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซีอิ๊วดำนะคะข้าวผัดโบราณเขาจะมีสีเข้มๆประมาณนี้ แล้วก็โรยต้นหอมผักชีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวผัดถ้าจะให้ดีต้องเป็นข้าวเย็นนะคะ แต่ว่าพี่ลูกชิ้นใช้เป็นข้าวร้อนมันก็เลยจะออกแฉะๆนิดนึงพี่ลูกชิ้นคิดว่าเมนูนี้น่าจะนำไปผัดด้วยกระทะสแตนเลสหรือไม่ก็กระทะเหล็กมันจะมีความหอมกระทะกว่านี้ ส่วนผักแก้มที่กินคู่กับข้าวผัดจะเป็นแตงกวาหรือว่าต้นหอมก็ได้โรยพริกไทยป่นนิดนึงเพื่อความหอม ถ้าไปกินที่ร้านอาหารตามสั่งเขาจะให้มะนาวเรามา1ซีกด้วยนะคะ ไว้บีบบนข้าวผัดเป็นข้าวผัดที่รสชาติคุ้นชินแล้วก็อร่อยถูกปากมาก แต่ว่าพ่อบ้านเขายังเข้าไม่ถึงนะคะ เขาบอกว่าข้าวผัดอะไรมีกลิ่นซอสด้วย แต่สรุปก็คือกินหมดเลยนะคะ ไม่เหลือ เป็ดที่บ้านโคกหนองนาเลี้ยงไว้2ตัวก็คือ MK กับสุกี้ตอนนี้ก็ไปพาเพื่อนมาอีก2แล้วก็เดินมาขออาหารแสนรู้มาก